เอ้ยโยและนี่ก็เป็นวันที่2ของเรานะครับผม เราก็มาอยู่ที่ไหนไม่รู้อะทำไมเรียกชื่อมันเรียกยากจังนะแต่เป็นมันน้ำแข็งหมดเลยนะผมตอนนี้เราก็แวะเข้าห้องน้ำกันก่อนเนอะนะมีเวลาเข้าห้องน้ำ10 นาทีแล้วก็เราก็จะไปลงเรือกันนะครับเราจะลงเรือไปประมาณ40 นาทีนะตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดโถอุตส่าห์ภาวนาให้ฝนไม่ตกแต่ฝนก็ตกนะครับฝนลงเม็ดแล้วก็อากาศเย็นมากข้างในนี้คือแบบต้องจัดเต็มแล้วก็ชุดกันน้ำของเราก็ได้ใช้จริงๆนะฮะกางเกงกันน้ำแล้วก็เสื้อกันน้ำนะเสื้อกันน้ำมีอยู่แล้วกางเกงไปซื้อเพิ่มมาหาซื้อที่พารากอนได้ยี่ห้อมองเบลมาของญี่ปุ่นมั้งโอเคนี่ทุกคน look at this ดูวิวที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับผมมันคือแบบก้อนน้ำแข็งมหึมาที่อยู่ในน้ำอ่ะคือตั้งแต่แรกเห็นนะฮะแล้วน้ำแข็งนี่มันเป็นสีฟ้าฟ้าเห็นไหมนะเหมือนแร่อะไรบางอย่างแล้วก็คือแบบแรกเห็นก็คือเรารู้สึกว่าเหมือนได้อยู่ในเกม Final Fantasy หรือไม่ก็ Dualism อะไรอย่างเงี้ยที่นึกออกนะอ่ะเขาเรียกเราขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเรือกันดีกว่าจะได้ไปเห็นใกล้ๆโอเคแล้วนี่ก็คือเรือของเราจริงด้วยนะฮะนี่เรือมีล้ออีแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องรับ life vest นะเสื้อชูชีพกันตกน้ำบอบแปมตกน้ำก็คือหนาวตายก่อนอะไม่ได้จมน้ำตายนะตอนนี้นะฮะไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงมิกหรือเปล่าเพราะว่าเสียงรถดังมากฮะตอนนี้เราอยู่บนเรือที่มันมีล้อก็คือแปลว่าเป็นเรือรถรวมเป็นเลือดนะฮะหรือว่าเป็นเรืออย่างเงี้ยฮะ <laughs> โอเคก็เนี่ยเขาก็จะหลังจะพาเราไปลงน้ำโอ้อากาศเย็นมากแล้วเราต้องใส่เสื้อชูชีพแบบนี้ด้วยนะนี่ดูสิโอ้จะลงน้ำแล้วคือขับลงน้ำไปเลยอ่ะฮึโยกยุกยุกงักงักว้าวว้าวเราลงมาในน้ำแล้วทุกคนโอ้ยยืนได้แล้วยืนได้แล้วนี่ทุกคนบรรยากาศโดยรอบนะฮะเราลงมาแล้วนะขอถ่ายตัวเองหน่อยอีอีบรรยากาศดีมากเวอร์ว้าว it's the moment darling นะเราต้องเดินเก็บน้ำแข็งให้ครบ <laughs> ได้เห็นน้ำแข็งที่แตกนะฮะ rescue นะน่าจะตามเรือเรามาเพื่อที่จะมาแบบว่า rescue เราทุกคนนี่มีคนมาเอาน้ำแข็งมาส่งนะฮะนี่เขาบอกน้ำแข็งอายุกว่า 2,000 ปีมันเหมือนเป็นพื้นที่น้ำแข็งใหญ่นะมันก็ค่อยๆละลายไปนะฮะ ขอลองจับหน่อยนะฮะน้ำแข็งโอเคเราก็ลงมาจากเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมาเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆเนอะเกี่ยวกับน้ำแข็ง glacier มันก็คือแบบ ตรงนั้นเห็นไหมมันจะเป็นแผ่นดินน้ำแข็งเลยนะครับและน้ำแข็งเนี่ยมันก็ค่อยๆละลายค่อยๆกร่อนกร่อนไปเรื่อยๆเนอะมันก็เลยกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยที่อยู่ตามลอยอยู่ในน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ พอละลายใช่ไหมมันก็เริ่มทรงตัวอยู่ไม่ได้ใช่ป่ะ มันก็หมุนคือแบบพอมันแบบว่าข้างบนมันละลายใช่ป่ะ มันก็พลิกขึ้นมาข้างล่างก็พลิกขึ้นมาอยู่ด้านบนแทนอะไรเงี้ยมันก็เลย กลายเป็นสีฟ้าๆเนอะพอเป็นสีฟ้าๆเสร็จปุ๊บเอาที่มันมีสีดำๆแทรกด้วยเนี่ยสีดำๆมันจะเป็น พวกแอชพวกอะไรนะ ขี้เถ้าภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ยนะผสมอยู่ด้วย แล้วก็พอสีฟ้าเนี่ยเอามาอยู่ข้างบนใช่ไหมมันก็จะโดนแดด ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นนะฮะสีฟ้าๆค่อยๆซีดเปลี่ยนเป็นสีใสในที่สุดนะครับ ก็คือเป็นน้ำแข็งแล้วก็ จะละลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยนะครับที่ลอยอยู่ตามในน้ำทะเลสาบนะทะเลสาบนี้ลึกประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> แต่ความกว้างก็ประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> น่าจะความกว้างน่าจะประมาณ20 ตารางกิโลเมตรนะครับ ที่เขาบอก โอเค so เราก็ done กับ Glacier Lagoon นะ แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวที่ต่อไปไปไหนต่อ ไปลุยกันนะฮะ โอเคแล้วก็มาในร้านขายของ souvenir เล็กๆนะฮะ อบอุ่นมากในนี้ ก็มีเครื่องดื่มขาย เนาะแล้วก็มีแบบเยลลี่ด้วยของโปรด <coughs> คือที่นี่เขาจะใช้บัตรเครดิตเป็นหลักเลยนะครับ คือถ้าเกิดมีบัตรเครดิตก็คือซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ต้องแลกเงินเป็นเงินโครนนะครับ โอเค เดี๋ยวหาบางอย่างที่จะกินให้มันอบอุ่น แล้วก็ ไปลุยกันต่อ จริง ๆ จังๆ Yo what's up เราก็นั่งรถมาอีกนิดนึงนะครับผมนะ แล้วก็ shine bright like a diamond นะ เราก็มาที่ Diamond Beach นะครับ Diamond Beach ก็เป็นทะเลเนี่ยเห็นไหมทะเลสีดำไม่นานก็เช้า แล้วก็ ที่เรียกว่า Diamond Beach คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นทะเลที่มี น้ำแข็งก้อนเล็กๆเนี่ย ลอยอยู่นะ สีฟ้าๆดูเหมือนเพชรที่ลอยอยู่บนทะเลพื้นเดินลำบากมากอะคือมันมีหินเต็มไปหมดเลยอะ แล้วก็หินแล้วก็เป็นทรายอะทรายสีดำเฮโล <laughs> ต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ไหมเนี่ย บนพื้นจะมีแบบน้ำแข็งเห็นไหม น้ำแข็งอยู่บนพื้น เต็มไปหมด แต่คงไม่จับขึ้นมานะ เพราะว่ามันดำดำ มันจะดำดำนี่ นี่น้ำแข็งน้ำแข็ง ว้าวสวยงาม แล้วก็โอ้โหคือแบบใครตกไปคือตายนะครับพูดเลยตายอย่างเดียว ไม่รอด นี่มันทะเลหรืออะไรทำมันทะเลเดือดมากทะเลคลั่งมาก เฮลโหลเดี๋ยวให้ดูทะเลนี่หลอนมากทะเลคือแบบ น้ำเชี่ยวมาก ฮะ น้ำเชี่ยวดูดิน้ำแข็งลอยไปนู่น แล้วตรงนั้นคือแบบบ้าดีเดือดมากทะเลคือแบบโกรธใครก่อน คือแบบลงไปคือตายสถานเดียวนะครับผมให้ตายอย่างเดียวนะฮะไม่ให้รอดนะครับผมนะรอดยากมาก โตโน่ก็สู้ไม่ได้นะฮะว่ายแบบนี้เจอน้ำแบบนี้นะเรามาดูก้อนใหญ่ๆดีกว่านี่ก้อนใหญ่ๆ คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลย ฮะ ก็ที่นี่ก็คือ Diamond Beach นะครับก็มีเท่านี้แหละก็คือมาชมทะเลที่มีน้ำแข็งลอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะกระแสน้ำแรง โยซับตอนนี้เราออกมาจากที่Diamond Beach แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ไปกินข้าว กันแล้วก็ เราก็กำลังจะไปตะลุยนะฮะ Glacier นะครับผมนะเป็นโปรแกรมพิเศษนะที่อยู่นอกเหนือจากที่เรามา นี่ดูข้างหลังเห็นอะไรไหม จะมีช่วงภูเขาที่เขียวๆดำๆใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีช่วงขาวๆด้วย เราก็จะเดินไปลุยกันนะ อยู่ไกลเหมือนกันนะคือแบบ เราอาจจะได้ถ่ายรูปแค่เป็น backdrop ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปเหยียบหรือเปล่า เราเข้าใกล้มาทุกทีแล้วนะครับ อลังการมาก โอ้ยเหนื่อยมากเช่นกันคือมันไม่มีรถ ไม่มีกระเช้าสะดวกสบายเหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะ Look at this amazing place. And we cannot go there. So let me take a selfie with the enormous. ใหญ่มากเวอร์ อลังการมากฮะ ว้าว นี่ทุกคนเราก็เดินมาใกล้ๆแล้ว นะ เราพยายามเดินเข้ามาให้ใกล้ที่สุดนะฮะมันจะมีทางที่แบบ สามารถไปแตะน้ำแข็งได้เลยอะแต่ก็คือกลัวลื่นแล้วก็ลื่นแล้วก็ตกน้ำแล้วก็ตายเลยนะฮะคือ game over คือไม่ได้เป็นมาริโอนะที่แบบจะมี ชีวิตที่ไปเกิดใหม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นอะไรที่เสี่ยงอย่าทำนะครับผม โอเคเราก็จะไปตาม เท่าที่เรา ไปถึงนะ บางคนเขาจะซีเรียสนะฮะว่าเราเป็นคนปากไม่ดีนะพูดเรื่องตายเรื่องเตยอะไร แต่เราไม่แคร์นะฮะ เพราะคนเรามันตายได้จริงฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่เสี่ยงไม่ควรทำนี่อ่ะ โอเคคือฝั่งนั้นนะ ถ้าเกิดที่เป็นน้ำก็จะเป็นฝั่งนู้น เพราะมันละลายแล้วแต่ตรงนี้คือยังไม่ค่อยละลาย โอ้ยเขาปีนขึ้นไปกันแล้วอ่ะ คือมันสามารถเดินเชื่อมได้ คือแบบใต้ทรายอะไรเงี้ยมันคือน้ำแข็งหมดเลย เห็นไหม น้ำแข็งหมดเลยฮะ เดี๋ยวจะเดินบนพื้นน้ำแข็งต่อที่มันลื่นนะครับผมแล้วมันเป็นเนินด้วย อะไรมาเนี้ยนี่คืออะไร เราตะลุยกันเกินไปไหม ลื่นทีหนึ่งคือจบเลยนะฮะ เราต้องพยายามแบบ หาช่วงที่มันเป็นขรุขระช่วงที่มันเป็นรู เนาะ โอ้ย อุ้ยมีหลุม โอเคพยายามเหยียบตรงโซนที่เป็นดินดีกว่ามันจะ ค่อยยังชั่วกว่า โอเค วุบอีกนิดเดียวเราก็จะถึงข้างบนนี้ นะจ๊ะ ว้าว